สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนครับ วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราก็จะมาเรียนในเรื่องของวัฒนธรรมที่หลากหลาย นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าตนเองและเพื่อนๆมีพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้มีดังนี้นะครับ การทักทายและการทำความเคารพ คนไทยส่วนใหญ่จะแสดงความเคารพด้วยการยกมือไหว้และกล่าวคำว่าสวัสดี แต่ถ้านักเรียนมีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติหรือนับถือศาสนาอื่นนะครับ อย่างเช่นนับถือศาสนาอิสลาม เราก็จะเห็นว่าเพื่อนบางคนก็จะทำการจับมือกัน แล้วก็ให้สลาม อย่างเช่นศาสนาอิสลามนะครับ การรับประทานอาหารในแต่ละภาคของประเทศไทยก็จะมีการรับประทานอาหารในแต่ละเมนูที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่นภาคเหนือ ก็มีแกงฮังเล น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว ข้าวซอย แคบหมู ภาคกลาง น้ำพริกปลาทู ต้มยำ แกงส้ม แกงกะทิต่างๆ ภาคอีสาน ปลาร้า ส้มตำ แจ่ว ลาบ ก้อย ภาคใต้ แกงเหลือง แกงไตปลา ข้าวยำ น้ำบูดู สำหรับแกงเหลืองนะครับ ก็คือแกงส้มนั่นเอง แกงส้มที่เราเรียกกันนะครับ แต่ว่าภาษากลางเขาจะเรียกว่าแกงเหลือง ส่วนภาคกลางนะครับ เขาจะมีแกงส้ม แต่หน้าตาไม่ได้เหมือนแกงส้มบ้านเรานะครับ น้ำก็จะเป็นสีส้มจริงๆ แต่บ้านเราน้ำจะเป็นสีเหลือง เขาก็เลยเรียกว่าแกงเหลือง ส่วนแกงไตปลาก็คือแกงขี้ปลานั่นเอง ข้าวยำกับน้ำบูดูก็จะเป็นอาหารของชาวมุสลิมนะครับ ส่วนการใช้ภาษาแต่ละภาคก็จะมีภาษาถิ่นและสำเนียงที่มีความแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับครูเองนั้นก็พูดได้แค่ สำเนียงภาษาใต้และภาษากลางนะครับ เรามาดูในด้านการปฏิบัติตามความเชื่อศาสนา ศาสนาพุทธนะครับ ก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรเวียนเทียน ส่วนศาสนาอิสลามก็จะมีการปฏิญาณตน มีพิธีละหมาด มีพิธีฮัจญ์ พิธีถือศีล ถือศีลอด ส่วนศาสนาคริสต์ก็จะมีพิธีมิสซา เข้าโบสถ์ขอบคุณพระเจ้า ส่วนศาสนาฮินดูก็จะมีพิธีที่เราคุ้นๆอยู่ก็คือพิธีแรกนาขวัญนะครับ ก็จะเป็นของศาสนาฮินดู สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนทำชิ้นงานที่ ห้า เรื่องวัฒนธรรมที่หลากหลาย วันนี้ครูให้นักเรียนทำใบงานผ่านทาง Google Form นะครับ ก็คือนักเรียนดูคลิป เสร็จก็ให้ตอบคำถามด้านล่าง ให้นักเรียน อ่านคำชี้แจงให้ดีนะครับ ว่าครูให้ทำยังไง แล้วก็ให้ตอบคำถามลงใน Google Form ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ